D-Max ปี 2021 เกียร์ออโต้รถหลักเดือน แม็กใหม่ยางใหม่พร้อมโหลดเตี้ยจัดทรง ด้านหลังสวยไฟท้ายไม่ต้องกลัวหายนะครับ พร้อมกับแม็กเลเนอร์พร้อมใช้งาน เลขไมล์หมื่นนิดๆเท่านั้นครับ ภายในคอนโซลดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับจอเครื่องเล่น ความปลอดภัยแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ เบาะผ้าสีดำทรงสปอร์ต ตอนหลังนั่งสบาย เครื่อง1,900 เจนใหม่ ฝาสีน้ำเงิน 4 ประตูออโต้มีให้พี่เลือก 2 คันนะครับ เตี้ย 1 สูง 1 แล้วพบกันครับ